นาทีตำรวจนำหมายสารเข้าจับกุมตัวคุณสันธนะนะครับกลางโรงแรมหรูกลางกรุงเทพเลยนะฮะครั้งนี้เนี่ยรวบตัวไปโดยที่ไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้นอนคุกแล้วครับ
มีคนถ่ายรูป ผู้การให้ผู้การเข้า
มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่มีของ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของที่ เก่งมากเลย ศาลอาญากรุงเทพใต้ คดีไอ้หลุยใช่ไหม โอ้โหนี่ไงพี่หญิงบอกนี่ไง พวกน้องนะทำอย่างนี้เดี๋ยวไม่เป็นไร นี่ เราทำติดต่ออัยการนี่ไม่เป็นไรเฉยๆไอ้เรื่องไอ้หลุยกูบอกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้พวกน้องเฉย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคดีไอ้ลูอิสใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่คุณสันธนะเนี่ยพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บุกเข้าไปจับกุมกลางโรงแรมหรูย่านถนนวิทยุนะครับแล้วก็ช่วงนาทีที่บุกเข้าไปภายในห้องเนี่ยเป็นช่วงที่กำลังประชุมอยู่กับลูกน้องชั้น2ท่าทางคือตอนนั้นตกใจนะตำรวจเนี่ยเข้าไปเป็นจำนวนมากเลยเพราะว่ามีทั้งตำรวจในและนอกเครื่องแบบด้วยแล้วก็หน่วยอรินทราชไปช่วยดูแลความปลอดภัยนะครับพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าบก.สสบชน.หรือผู้การเก่งเนี่ยรวมทั้งตำรวจสน.ทองหล่อนำหมายสารอาญาเข้าตรวจค้นแล้วก็จับกุมตัวคุณสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลในฐานความผิดร่วมกันอุ้มรีดเรียกค่าไถ่ชาวไต้หวัน 93 ล้านบาทเมื่อปี 2564 นะครับหลังจากนั้นก็นำตัวไปที่สน.ทองหล่อเพื่อสืบสวนสอบสวนทันทีพอไปถึงโรงพักเนี่ยเจ้าตัวออกมาพูดเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยถูกหักหลังถูกกลั่นแกล้งจากฝ่ายการเมืองแล้วก็ตำรวจที่ไม่ชอบกันครับ
ผมโดนหักหลังเป็นคดีเก่าตั้งแต่ปี 64
ใครมันหักหลังใครอ่ะ เชิญ
ทั้งการเมืองทั้ง ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
ไปกล่าวหาขนาดนั้นมีหลักฐานเหรอ
ก็ ผมถึงบอกผมทำเรื่องแล้วกำลังอยู่ระหว่างทำเรื่องขอความเป็นธรรม
มีเรื่องขอรายเดือน500,000ไหมครับรอง
กับอัยการ ฮะ
แล้วไป
มีเรื่องขอรายเดือน500,000ไหมครับ
ขอใครเดือน 500,000 มีแต่ผมร้อง
รายเดือนมีไหม
ไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันเหรอที่บอกว่า
ผม ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อักษรสอเลยไม่เกี่ยวนะ
อ๋อไม่เกี่ยว
เอาให้แน่
นี่ถ้าสันธนะเกี่ยวข้องสันธนะมีแต่จะชี้เป้าว่าใครทำเว็บพนันอะไร
อ่าฮะ
รวมถึงฝ่ายการเมืองด้วยแต่ขณะนี้มันมั่วกันทั้งไอ้โจ๊กทั้งไอ้ต่อศักดิ์อะไรผมก็เลยมายังไม่อยากยุ่ง
อ่าฮะ
โอ้โห
วันสันธนะพูดแล้วคำไหนก็คำนั้นนะไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ว่าเขาจะมากลั่นแกล้งผมนะหรือจะตัดตอนอะไรเรื่องนี้ผมใช้สิทธิประกันได้มันไม่เป็นคดีเก่าไม่ได้กังวล
กำลังบอกว่ากรมตำรวจจะเปิดศึกกับสันธนะ
ก็ แล้วใช่ไหมล่ะอย่างผมเนี่ยจะหนีไปไหนเนี่ยนะโทรศัพท์หมายออกตั้งแต่วันที่10โทรศัพท์กิ้งเดียวผมก็มามอบตัวแล้วทำไมต้องเอากำลังไปเยอะแยะไปถ่ายทำแบบนั้นน่ะผมเป็นอาชญากรอะไรที่ไหน
ถ้าไม่แน่จริงตำรวจเขาจะไปจับได้ยังไงอ่ะเขาก็ต้องมีหลักฐานเนี่ย
ก็มันคดีเก่า นี่ไปขอศาลอนุญาตออกหมายจับใหม่มันคดีเก่าเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันนี้มีปัญหากันนะ
ยืนยันเลยว่าเป็นคดีเก่าแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นการกลั่นแกล้งจากฝ่ายการเมืองและฝ่ายตำรวจนะครับโดยพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เนี่ยท่านก็เปิดเผยว่าหมายจับคดีนี้ก็เป็นคดีเก่าตามที่คุณสันธนะเขาว่าไปมันเกิดขึ้นตอนที่คุณสันธนะเนี่ยกับพวกเคยมอบตัวไปแล้วด้วยแต่ว่าตำรวจเองก็บอกว่าไม่ทราบว่าด้วยเหตุใดคดีนี้เนี่ยไปถึงชั้นอัยการแล้วอาจจะมีการที่ตัวของคุณสันธนะเนี่ยไม่ไปตามนัดอัยการทำให้อัยการขอให้ตำรวจยื่นขอออกหมายจับในคดีเดิมใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งตัวของพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เนี่ยท่านบอกว่าท่านก็ต้องเข้าจับกุมตามหมายจับซึ่งทำไปตามหน้าที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองหรือกลั่นแกล้งใดๆนะครับระหว่างที่พลตำรวจตรีโชติวัฒน์ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอยู่เนี่ยภรรยาของคุณสันธนะ ฝากกลางวงสื่อเข้ามาชี้แจงทันทีแล้วก็ท้าทายตำรวจด้วยน้ำเสียงที่ดูไปแล้วไม่พอใจต่อการทำหน้าที่ของตำรวจนะครับแล้วก็ตะโกนลั่นเลยว่าขออย่าเป็นขี้ข้ารับใช้พร้อมถามต่อว่าตอนนี้ ตำรวจเนี่ยยังเน่าไม่พอกันอีกหรือ
ที่กลั่นแกล้ง เขาอยู่ระหว่างการ
จะเปิดไหม
ทำเรื่องอุทธรณ์ให้
เปิดดูได้
อันนี้เป็นภรรยา
เปิดได้จะเปิดดูไหมคะแถลงเรื่องไหม
เรื่อง
ขอสักครู่หน่อยนะคะ
งั้น
แถลงร่วมเลยไหม
อะไรนะ เชิญนะก็เดี๋ยวให้ผมไม่มีอะไรผมจับตามไม่จับแค่นั้นเอง
ร่วมเลยไหมคะอ้อมไปฝั่งนู้นได้เลยค่ะ
อะไรนะ เชิญนะเชิญเดี๋ยวเชิญ
ตอนนี้ทางผู้การเนี่ยเขากำลังชี้แจงกับสื่อมวลชนแต่คุณผู้หญิงจะพูดหรือว่าจะไม่พูดจะยังไงกันมันจะได้ไม่สับสน
เชิญเลยครับ
ถ้าจะพูดเชิญตรงนู้นเลยใช่ค่ะคุณพูดให้จบแต่
ถ้าจะพูด
ผมไม่มีอะไร
เพียงแต่จะบอกว่าอยากจะบอกว่าการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นข้าราชการ คุณต้องตระหนักถึงความเที่ยงธรรม ความถูกต้องและยุติธรรมเพราะมันทำให้บ้านเมืองนี้ อยู่บนความถูกต้องณเวลานี้ตำรวจยังเน่าไม่พอหรอ คุณต้องรู้ตัวดีว่าคุณกำลังกระทำอะไรอยู่
โอ้โหฝากกลางวงล้อมสื่อเข้ามาเลยนะครับภรรยาคุณสันธนะถามตำรวจว่าตอนนี้เนี่ยยังเน่าไม่พอเหรออย่าเป็นขี้ข้ารับใช้ไม่แน่ใจว่าต้องการจะสื่อถึงว่ารับใช้ใครนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่สน.ทองหล่อจะใช้เวลาสอบปากคำพร้อมกับแจ้งข้อหาเพิ่มเติม นานกว่า3ชั่วโมงนะครับตอนที่คุณสันธนะเนี่ยเดินออกมาเอาเมื่อวานนี้ไม่ใช่วันนี้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็สอบปากคำไปนานกว่า3ชั่วโมงแล้วตอนที่คุณสันธนะเดินออกมาจากห้องสอบปากคำเพื่อจะขึ้นไปยังห้องควบคุมตัวก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าที่ผ่านมายืนยันว่าไม่มีการออกหมายเรียกแต่อย่างใดส่วนการจับกุมที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการควบคุมตัวเข้าพบอัยการซึ่งทั้งสำนักงานอัยการและศาลเนี่ยปิดทำการไปแล้วตำรวจก็เลยต้องควบคุมตัวเอาไว้เพื่อนำส่งอัยการต่อไปในวันนี้ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้1เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ไม่ได้กลับบ้านนะครับ
ค่ะ ก็คือได้นอนคุกเป็นคืนแรกเลย